สวัสดีเพื่อนๆเช้าวันอังคารครับผมวันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเพื่อนๆครับก็ เมื่อวานต้องขออภัยด้วยครับเพื่อนๆครับไม่ทันได้อัดคลิปครับของเป็นเซตวันจันทร์นะฮะเพื่อนๆนะครับอ่าเพราะว่าเมื่อวานผมติดภารกิจนิดหน่อยครับก็เดี๋ยววันนี้ก็รีบมาอัพอัพคลิปกันแต่เช้าเลยนะครับเพื่อนๆก็อย่ารอช้าเลยครับเพื่อนๆครับก็ตลาดใกล้จะเปิดแล้วครับตอนนี้เวลา เก้าโมงสิบสาม นาทีนะครับ นะฮะมาอัปเดตตลาดเซ็ตไทยกันก่อนนะครับเมื่อวานก็ตลาดปิดลบไป สองจุดเก้าเก้า จุดหรือตีเป็นเลขกลมๆสามจุดก็ได้ครับเพื่อนๆครับผมนะฮะปิดไม่ ยังปิดไม่แจ่มอะครับเพื่อนๆกำลัง ผมไม่แน่ใจนะอันนี้ความคิดผมเองนะผมมันมีโซนแนวรับแนวต้านชัดเจนครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเนี่ยหน้าจอก็เป็น กราฟเซตแล้วนะครับ นี่ฮะแนว อันนี้แนวต้านอันนี้แนวรับชัดเจนเลยครับอยู่ตรงนี้ครับ มันจะค่อยๆไหลไปลงไปเรื่อยๆซึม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 ลงไปเรื่อยๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพื่อนๆนะเราต้องเซต อัปเดตกันรายวันเลยครับสำหรับตลาดเซ็ตนะฮะ ก็ถ้ามาดู time frame ย่อยนะครับเพื่อนๆเมื่อวานนะ เปิด เขียวขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆไหลโรยราคาโรยลงมาเรื่อยๆจนกลับมา ติดลบสามจุด นะครับ เนี่ยฮะอุตส่าห์เปิดขึ้นไปซะกระโดดซะสวยเลย นะครับ อืมไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ห้าสิบห้า ครับคร่าวๆนะเพื่อนๆนะเลข เอาเลขแบบไม่มีทศนิยมนะครับอ่าอันนี้ก็คือประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหุ้นที่ผมจะเฝ้าวันนี้กันนะเพื่อนๆนะว่าจะมีตัวไหนมั่งก็ทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วครับ มาตัวแรกก็คือตัว ที ที เอ มาครับ ที ที เอ อ่านี่ฮะเมื่อวานพักตัวพอดีเลยนะผมจะบอกให้ เพราะว่าถ้าเมื่อวานผมมา อ่าถ้าเมื่อวานมีคลิปมาผมก็จะเลือก ที ที เอ เหมือนกันนี่แหละ ที ที เอ เอส เอช อาร์ เนี่ยมันเป็นหุ้นการบ้านของวัน วันอาทิตย์อ่ะที่ผมอัพคลิปไว้นะเพื่อนๆนะเสร็จก็แบบที่ผมบอกก็ต้องรอเราต้องรอให้เขาย่อลงนะครับและเมื่อวานเขาก็ย่อลงแล้ว นะครับ อ่ามาเดี๋ยว ราคาตอนนี้มันคือ ห้าจุดห้าจุดแปดห้า ครับเพื่อนๆนะครับวันนี้คือเขาพักตัวแล้วนะอ่ามาดูซิว่าจะพักตัวอีกกี่วัน นะครับ คราวนี้เราจะเริ่มเล็งกันแล้วอ่ามาดู time frame ย่อยกันครับเพื่อนๆอ่ามา นี่ เห็นไหมฮะพักตัวอ่อนๆนุ่มๆนะครับเพื่อนๆนะฮะไม่ลึกแน่พักตัวลงมา อ่ากี่ช่องเดี๋ยวผมดูนะ อ่าพักตัวลงมานี่ไง แทบจะไม่พักเลยนะเพื่อนๆดูดิ นะครับสำหรับ ที ที เอ แปด ห้าจุดแปดห้า ครับ ราคากำลังดีครับ ย่อลงมาอีกสักหน่อยหนึ่ง นะจากราคาจากราคาเด้งขึ้นมาตัวใหญ่ๆเนี่ยอ่ะ จากราคา ห้าจุดหกห้า นะครับถ้าย่อลงมาอีกสักหน่อยหนึ่งก็ ก็พิจารณาได้แล้วนะครับเพื่อนๆดูตลาดแล้วก็ดู bid offer ประกอบนะครับสำหรับตัว ที ที เอ อ่าตัวแรกก็คือตัว ที ที เอ นะฮะตัวที่สองก็ อาร์ บี เอฟ ครับ มา อาร์ บี เอฟ อาร์ บี เอฟ นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะอยู่ในกลุ่มธุรกิจอาหารนะครับเพื่อนๆนี่ คืออย่างนี้ อาร์ บี เอฟ นี่นะผมจะบอกว่า อืมเขายืนเส้นสิบวันเพื่อนๆสวยความคิดผมนะสวยนะ ห้าจุดเก้าศูนย์ นะฮะแต่แต่สวยสวยลักษณะนี้คือลักษณะแบบ เหมือนจะย้อยลงก่อนอะเพื่อนๆนะ เพราะว่าเพื่อถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะตัว อาร์ บี เอฟ นี่นะ นี่ฮะตัวอ่าผมขยายแท่งใหญ่ให้ดูตัว อาร์ บี เอฟ เนี่ยเพื่อนๆดู เขามาหลายวันแล้วนะครับนี่เพื่อนๆเห็นไหม เขามาหลายๆวันแล้ว อาร์ บี เอฟ เนี่ย นี่ฮะเขามาตั้งแต่วันที่สิบสามเดือนสิบเอ็ดเนอะ นะครับ ก็เป็นอาทิตย์แล้วล่ะอาทิตย์ที่แล้วแหละเขาคือเขาเริ่มมาแล้วแหละผมว่าน่าจะมี แรงเทขายทำกำไร มานะเพราะว่าขึ้นไปเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตดูถ้าแท่งเทียนมันจะค่อยๆขึ้นไปเนี่ย ให้เพื่อนๆสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ฮะ เขา ไปได้สามวันเขาก็ลงมาอีกสามวันเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตดูแล้วก็เขาก็ขึ้นไปอีกสองวัน แล้วก็เมื่อวานเขาก็ขึ้นไปแล้วรอบหนึ่งผมว่าน่าจะ น่าจะย้อยลงมาพักตัวก่อนนะสำหรับตัว อาร์ บี เอฟ นะ นะครับก็แต่ว่ามันเป็นหุ้นสวยที่น่าเฝ้าไงเพื่อนๆมันเหมือนต้นทางอะนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดู time frame ย่อยกัน แอบเห็นไหมเมื่อวานก็ขนาดนี้เพื่อนๆดูนะสมมุติว่าถ้าผมจะเฝ้า อาร์ บี เอฟ นี่ผมก็จะตั้ง stop loss ของตัวเมื่อวัน ของตัวเมื่อวันศุกร์ นี่ฮะอันนี้คือคือเซตวันศุกร์นะเพื่อนๆนะที่เขาดีดเขียวขึ้นมาแท่งใหญ่นะ แล้วก็เมื่อวานเขาก็ลงมาพักตัวเห็นไหมเพื่อนๆดู ลงมาพักตัวอ่ะผมเอาเส้นนี้ออกนะอ่า เห็นไหมฮะแล้วก็กลับมายืนได้ ปิดไป ห้าจุดเก้าศูนย์ อ่าแต่ถ้าวันนี้เขาย้อยลงอีก ผมว่าน่าจะย้อยลงนะ อันนี้นี่ความรู้สึกผมเองนะเพราะว่าคืออย่างนี้เพื่อนๆถ้าดูจากแท่งเดย์นะนะฮะ มันมัน มันเล่นมาหลายวันแล้วหรือไม่ก็จะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆมีสอง สองเคส ตอนเช้าเปิดมาปุ๊บขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวก็ย้อยลงอ่าอย่างนี้ก็ได้อืม ฉะนั้นต้องเฝ้าไง แต่ถ้าย้อยลงเลยอ่ะทรงเนี้ยฮะถ้าย้อยลงลงมาปุ๊บลงมาเลยอย่างเงี้ยผมว่าไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นไปได้นะ ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยไว้ใจอะไรไม่ค่อยได้เพื่อนๆเขาอาจจะมาเขียวเขาอาจจะมาวันนี้เขาอาจจะมาแดงลึกก็ได้ นะฮะ เขาอาจจะมาแดงลึกก็ได้ นี่ตัวนี้เหมือนเหมือนตัวนี้เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะว่าก่อนวันศุกร์สวย แต่วันจันทร์เห็นไหม จะไม่สวยเลยเดี๋ยวเนี่ยผมจะให้เพื่อนๆดูนะตัวอย่างว่าทำไมหุ้นไทยถึงถึงถึง ถึงไม่อ่า ถึงแปลกๆอ่ะอ่านะฮะตัวนั้นก็คือตัวโคโคโค่ครับ อ่าเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูตัวอย่างอย่างเดียวนะตัวโกโก้เห็นไหมเพื่อนๆดู เห็นไหมครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆตัวโกโกโค่เนี่ยเห็นไหม สมมุติถ้าเราปิดแท่งแท่งแดงนี้ไว้ฮะเพื่อนๆ ก็คือเป็นแท่งเขียวอย่างเงี้ยสวย สวยมาก คน ลงทุนทั่วไทยอ่ะคนลงทุนตลาดหุ้นทั่วไทยต้องเห็นแล้วก็คิดว่าสวย ชัวร์ๆเพราะว่ามาแท่งเขียวยืนสิบวันอย่างเงี้ยมันต้องน่าจะไปต่อใช่ไหมฮะเพื่อนๆแต่เพื่อนๆดูสิ ความ เนี่ยผมจะบอกว่าหุ้นไทยเนี่ยนะต้องเล่นแบบที่เขาให้เล่นอ่ะ เราไม่ควรจะแบบ ไม่ใช่แต่ผมพูดไม่ไม่ถูกเราผมพูดลักษณะนี้ก็ไม่ถูกเพราะว่าบางเพื่อนๆอาจจะชอบ run trend นะอาจจะมีการ run trend run trend ได้แต่ว่าถ้ามันไม่ ถ้ามันแบบจุดที่ว่าไม่น่าจะ run trend เนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะแนะนำฮะก็คือเราต้อง take กำไรออกมาก่อนเนี่ยเพื่อนๆดูขึ้นไปแท่งเขียวอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็กลับมาปิด แท่งแดงเมื่อวานนะฮะไหมกลับมาเท่าเท่าเดิมนะครับถ้าเรามาดู time frame ย่อยไปนะ อ่ามา เนี่ยผมก็เห็นแล้วโกโกโก้เห็นไหมเพื่อนๆดูกลับมา กลับมาปิดเห็นไหมตรงเส้นตรงนี้ครับ นี่เพื่อนๆดูอ่ะกลับมาเท่าเดิมเลยเมื่อวาน อ่าเห็นไหม ก็วันนี้ก็ต้องเฝ้าต่ออ่าสำหรับตัวโกโกโก้นะไอตัวโกโก้โคโกโก้เนี่ย ผมแค่ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับถ้าเทียบกับ อาร์ บี เอฟ เมื่อกี้นะ นะครับไอไอไอตัวนี้มาเปิดเปิดให้แค่เป็นยกตัวอย่างให้ให้ดูอย่างเดียวว่าอ๋อพอเขายิงแท่งเขียวไปได้ปุ๊บอีกวันหนึ่งเขาก็กลับมาปิดแท่งแดง กลับมาเท่าทุนได้เหมือนเดิม เนี่ยฮะถึงจะบอกว่า ถึงจะบอกว่าเอ่อ อาร์ บี เอฟ ก็น่าจะประมาณนี้ไหมผมไม่แน่ใจไง ฉะนั้นเราต้องดูตลาดวันนี้นะครับอันนี้สำหรับตัวโกโกโคโกโก้นะครับเอาให้ยกตัวอย่างแต่ก็ยังสวยนะเพื่อนๆนะแต่เราเราจะต้อง ดูวันนี้ แล้วก็ดูพรุ่งนี้ไป นะครับ อ่ามาคราวนี้ก็จะเป็นตัวต่อไปนะครับอ่านี่โคโกโก้นี่ยกตัวอย่างนะเพื่อนๆนะ อ่าตัวต่อไปก็เป็น โอ เอส พี ครับเพื่อนๆ หุ้นตัวใหญ่หน่อยนะ โอ เอส พี โอสถสภาครับแน่เห็นไหมเพื่อนๆดูนี่เห็นไหม มันจะมาเหมือน อาร์ บี เอฟ กับ โคโคโค่ไหมล่ะเพื่อนๆเห็นไหม ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบตังค์ครับ นี่ฮะ นี่ผมก็ไม่แน่ใจไงว่ามันจะมาเหมือนเหมือนสองตัวที่ผม เอ่ยมาข้างหน้าก่อนหน้านี้ไหมนะ แต่ว่าเราจะจะดูยังไงว่าจะไปต่อ ก็ผมแนะอย่างนี้นะ อ่า ยังไงเดีย อ่าเดี๋ยวไปดู time frame ย่อยก่อนดีกว่าอ่ามาจะได้ดูได้ไหมเพื่อนๆนี่ฮะก็หลุดตรงนี้ ผมแนะนำให้ stop ก่อนอะ นี่ฮะหลุดขึ้นมาจากตัวเท่าเขาอะ stop ก่อนถ้าเพื่อนๆรับได้ก็ถอยลงมา ยี่สิบจุดแปด รับได้น้อยหน่อยก็ ยี่สิบจุดเจ็ด นะครับ อ่าถ้ารับได้สุดๆเลยก็ ยี่สิบจุดหก ครับเพื่อนๆผมว่าเขาฟอร์มตัวมาแล้วล่ะเขาคงไม่ให้หลุด ยี่สิบจุดหก อันนี้ความความคิดผมเองนะเห็นไหมเพื่อนๆดูเห็นไหม เห็นไหมครับเพราะว่าเพื่อนๆดูวันที่ สิบห้าเดือนสิบเอ็ดเห็นไหมเขาก็ลงมาสุดแค่ ยี่สิบจุดเจ็ดศูนย์ เอง นะครับผมเกรงว่าถ้าเกิดเขาลงมาแตะ ยี่สิบจุดเจ็ด เนี่ย แล้วก็เขาจะ overlap ขึ้นไปไงเหมือนคล้ายๆว่ามา มากิน stop ก่อนนั้น หลอกกิน stop อะครับประมาณนั้นฉะนั้นก็ ถ้าถอยลงมาอีกช่องหนึ่งเนี่ยก็คือก็คือเอาให้เต็มที่เลย นะครับ นี่สำหรับ โอ เอส พี นะเพื่อนๆนะ อ่าแล้วก็เพื่อนๆดูสินั่นแหละผมก็กังวลว่ามันจะเหมือนตัวโคโคโค่กับ อาร์ บี เอฟ หรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นหุ้นสวยไงก็เราวันนี้ก็เลยเอามาลองเฝ้าดูก่อน นะครับสำหรับตัว โอ เอส พี นะฮะ อ่ะตัวต่อไปแล้วครับเพื่อนๆก็เป็นตัว เอ เอ ไอ ครับผมอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ก็สวยอ่าเพื่อนๆดู โค้ง เห็นไหมเพื่อนๆดู ปุ๊บโค้งขึ้นครับก็ลงมาแล้วก็คราวนี้ก็โค้งจะขึ้นแหมมันจะขึ้นไปถึง หกบาทเก้าสิบได้ไหม test high เดิมอ่า เราก็ต้องลุ้นกันครับตัวนี้นะสำหรับ เอ เอ ไอ ห้าจุดแปดห้า นะครับปิดเมื่อวานไป ห้าจุดแปดห้า สำหรับ นะครับอันนี้ก็ธุรกิจอาหารนะถ้าผมจำไม่ผิดนะตัว เอ เอ ไอ เนี่ย ใช่ไหม เอ เอ ไอ อ่าถ้าผิดยังไงก็ขอประทานอภัยด้วยนะเพื่อนๆนะเพราะว่าผมไม่ค่อยจำข้อมูลพวกนี้ผมจำแต่อ่าพวกราคาหุ้นแล้วก็ตัวทรงกราฟเท่านั้นครับ อ่ะครับก็เดี๋ยวมาดู time frame ย่อยกันนะครับสำหรับตัว เอ เอ ไอ อ่าเห็นไหมเพื่อนๆนี่ จริงๆนะมัน stop ตื้นมากเลยนะถ้าสำหรับตัว เอ เอ ไอ นะเห็นไหมเพื่อนๆดูเห็นไหมผมบีบให้ดูเลยนะ อ่ะผมบีบเลย อ่าเพื่อนๆดูผมบีบเนี่ย stop ตรงนี้เอง นี่ฮะ อ่า stop ตรงนี้เอง ห้าจุดหกศูนย์ นี่ครับแนวนี้เอง อืมกี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าช่องครับนี่ สำหรับตัว เอ เอ ไอ นี่ผมว่า น่าลุ้นน่าลุ้นตัว เอ เอ ไอ นะสำหรับตัว เอ เอ ไอ ครับผมก็อีกตัวหนึ่ง ตัวสวยเหมือนกันแต่เป็นตัว volume น้อยอะที่ผมดู นะฮะตอนนี้จะหาเราจะหาหุ้นหุ้นแนวต้นทางเล่นกัน นะครับ เพื่อ save ความปลอดภัยด้วยเพราะว่าเวลาวิ่งก็วิ่งวิ่งได้ไม่กี่วันแล้วก็หลุดไป นะฮะตัวต่อไปก็เป็น เอ็น เอส แอล ครับผม volume น้อยนะเพื่อนๆนะบอกก่อนนะแต่ เอ็น เอส แอล อ่า นี่ครับ ตัวละสามสิบสามบาทครับ ตัวละสามสิบสามบาท เอ็น เอส แอล อ่าเมื่อวานยืนสิบวันแต่ไม่เต็มสิบวัน ก็ หลุดหลุดเส้นสิบวันขึ้นมาแล้วก็กลับมายืนเส้นสิบวันได้สิบวันได้ นะครับสำหรับตัว เอ็น เอส แอล อ่ามาดู time frame ย่อยกันครับเพื่อนๆอ่าเห็นไหมเพื่อนๆดู volume น้อยนะผมจำได้ข้างละไม่กี่ ข้างละประมาณ ไม่เยอะครับไม่เยอะ volume volume หลักแสนครับแต่ละด้านครับยังไม่ถึงล้านครับอ่านี่ฮะเพื่อนๆดู อืมสำหรับตัว เอ็น เอส แอล อืมก็ หุ้นสวยนะหุ้นสวยนะผมว่าเขาจะฟอร์มตัวสะสมกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ส่วนใหญ่ผมจะเจอหุ้นต้นทางอ่ะเพื่อนๆเนี่ยผมจะเจอหุ้นต้นทางอย่างนี้บ่อยมากเลย เอ่อเพราะว่า เพราะว่าเราเราถ้าเราหาเจอก่อนเนี่ยเราจะได้เปรียบคนอื่นมากเลยครับเราซื้อไปก่อนแล้วก็ถ้าผิดทางเรา stop stop แล้ว พวกหุ้นชุดพวกนี้น่ะ stop ตื้นมาก stop จะตื้นมาก นะฮะอืม หุ้น เอ็น เอส แอล นะครับเพื่อนๆนะ อืม อ่ะก็ มีอีกตัวหนึ่ง ผมกำลังเล็งอยู่แต่ว่าแค่เล็งอย่างเดียวนะเพื่อนๆนะเพราะว่า มัน มันจะสวยไหมไม่รู้ก็เดี๋ยววันสองวันนี้ก็รู้เรื่องครับอ่ะตัวอีกตัวหนึ่งก็คือเอลินนะครับ เอลิน อ่ะเพื่อนๆดูไม่สวยละเห็นไหม ถ้าผมจำไม่ผิดผมบอกอาทิตย์ที่แล้วรอบนึงด้วยนะตัวเอลินนะตั้งแต่แท่งแท่งเขียวนี่ยิงขึ้นมาอ่านี่เพื่อนๆเห็นไหม นี่ครับตั้งแต่แท่งเขียวยิงขึ้นมาเมื่อวันที่ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ วันที่ยี่อ่าสิบเก้าครับผมสิบเก้าเดือนสิบเอ็ดอ่า สิบเก้าเดือนสิบเอ็ดเขายิงแท่งเขียวขึ้นมาผมก็นึกว่าสวยแล้ว นะครับเพราะว่าลงมา มานานมากแล้วลงมาหลายวันแล้ว นี่ฮะ สองสองสามอาทิตย์เลยครับเนี่ยลงมา ยิงแท่งเขียวยืนไม่ได้ อ่า นะครับแต่ถ้าเราสังเกตพฤติกรรมดีๆนะอันนี้อันนี้คือผมสังเกตพฤติกรรมแล้วนะ มาดูด้วย time frame ย่อย อ่านี่เพื่อนๆดู ตรงจุดนี้ครับเป็นชุดแท่งเขียวที่ยิงขึ้นมาเดี๋ยวผมจะตีเส้นให้ดู นี่ครับแล้วก็ พฤติกรรมหลังจากนั้นสามวันนะเพื่อนๆหลังจากนั้นสามวันนะครับ นี่ฮะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ๋อสี่วันครับเพื่อนๆหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย วันนี้ก็รู้ครับ ว่าหลุดหรือไม่หลุดนะฮะ ตั้งไว้ตรงนี้เลยครับ ศูนย์จุดเจ็ดหก นี่ครับ อันนี้กรณีกรณีกรณีเล่นนะเพื่อนๆนะ กรณีเล่นนะ ผมผมเฝ้าอยู่ผมยังไม่ได้ ไม่ได้ทำการซื้ออะไรเลยนะ นะครับต้องดูปฏิกิริยาพฤติกรรมเขาอีกนิดนึง อ่านี่ฮะ ตรงจุดนี้เอลินมี volume ด้วย volume มากกว่าตัว เอ็น เอส แอล ครับนี่ฮะ ตัวเอลินนี่เล่นสนุกนะ ตัวเออเอลินเนี่ยเวลา ขึ้นทีอ่ะขึ้นเยอะช่วงเขาช่วงเขาขึ้นนะ แต่ว่าช่วงนี้เพื่อนๆดูว่าเห็นไหม time frame day เขาเห็นไหม มันมันไม่ใช่ เชิงขึ้นไงเพื่อนๆมันเป็นเชิงเด้งอ่ะเราจะเล่นเราจะเล่นเน้นเด้งครับอันนี้ ที่ผมเอามาเฝ้าเนี่ยก็คือผมจะเล่น ตัวเด้งอย่างเดียวเด้งราคาเด้งอย่างเดียวคือไปจับจุดที่ต่ำที่สุดของเขาไว้ได้ของของในแท่งเทียนอ่ะผมไม่แน่ใจว่าวันวันแท่งไหนนะ แต่ถ้าเขาหลุดตรงนี้มันจะลึกไปเพื่อนๆเนี่ย ตรง จุดหกเก้าเนี่ยที่เขายิงเขียวขึ้นมามันจะลึกไป นะครับตรงนี้มันจะลึกไปสำหรับผม แต่ว่าเฝ้าไว้ก่อนตัวนี้ตัวเอลินถ้า time frame ย่อยก็เนี่ยฮะเพื่อนๆผมสังเกตดูหลายวันละนี่ ตั้งแต่เขายิงเขียวขึ้นมานั่นแหละผมก็คอยเฝ้าสังเกตดูเนี่ย นี่ฮะมีดึงหลุดหน่อยนึงช่องสองช่องเนี่ยเพื่อนๆ ถ้าวันนี้ เอ่อเป็นแท่งแดงอีกก็ผมก็ไม่สนแล้วนะวันนี้แต่ถ้าวันนี้กลับมายืนเขียวได้อ่าเริ่มน่าสนใจแล้วนะเพื่อนๆสำหรับตัวเอลินนะครับ เอลินอ่าราคาตอนนี้ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ครับผม ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ถ้าตลาดดีผมว่าน่าจะไป นะครับถ้าตลาดดีผมว่าน่าจะยืนได้ให้เขายืนได้ก่อนขั้นแรกคืออย่างนี้ให้เขายืนยืนราคาให้ได้ก่อนถ้าเขายืนราคาได้ก็ก็ เรา เราก็ ค่อยมาจับตาดูอีกทีสำหรับแอรินตัวนี้ตัวแถม ที่ผมจะเฝ้านะเพื่อนๆนะมันเป็นชุด แนวล่างไงนี่ฮะ ชุดแนวล่างอย่างเงี้ยก็ ไม่ไม่ปกติเขาไม่เล่นกันครับ แต่ถ้าเล่นลุ้นเด้งอ่ะอ่าผมเอา เล่นเล่นเด้งได้ครับต้องหนีเร็วออกเร็ว stop ต้องมีสำหรับตัวเอริน อ่ะโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เวลา เก้าโมงสามสิบเอ็ด นาทีแล้วนะครับก็เดี๋ยวยังไงตลาดเปิดแล้วครับเพื่อนๆ Pre-Open ทุกราคามาแล้ว นะครับก็เทรดด้วยความระมัดระวังครับเพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยครับช่วงนี้ อ่าบ้านผมภาคใต้ฝนตกหนักมาก นะครับก็เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปครับผมเพื่อนๆครับสวัสดีครับผม